สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่ในค่าย ยูฟ่าโบอิงหนึ่งหกแปดเหมือนเดิมนะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้บุหลินวัดเซาหลินเนาะครับผมนะก็ขอใส่ที่ bet หนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับทุน สี่พัน เนาะมา เรางัดทั้งงัดกันยาวๆไปเลยนะครับผมนะไม่เปิดเทอร์โบนะครับผมนะ นักเตะวัดเซาหลินไม่ติดเทอร์โบนะครับเนาะไปซ่าๆเอื่อยๆเฉยๆไปครับผมค่อยๆ bet ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ลองไม่เปิดเทอร์โบดูนะครับผมนะว่ามันจะเข้าดีไหมนะครับ ส่วนมากผมจะเล่นเปิดเทอร์โบนะครับผม ตอนนี้ก็มีกำไรอยู่เด้นี่โบเมนธรรมดาเด้พี่น้องมีกำไรพอได้เลยเนี่ย <laughs> อันเกมหัวเถือกๆนะครับเนาะเป็นเกมวัดเซาหลินนะครับผมนะ เป็นเกมหัวเถือกนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับพี่น้องนะ ฮ้อนนี่หลีวะ โอ้ย เหมือนผู้ใด มาดังไฟถึงหลังคาบ้านข่อยดีไหม ฮ้อนเอาอีหลีครับพี่น้องนะ ฮ้อนเอาจังซี่มาสองสามมื้อแล้วเด้นี่ เทียบจะบ้าตายนะครับผม <laughs> โอ้ยเทียบนอนเสียเนี่ยไอ้นอนเฝ้าในห้องน้ำเนี่ย พอฮ้อนปั๊บก็ราดน้ำพัวโลดนะครับผมนะนางเฝ้าอยู่นั่นแหละครับนางปั่นสล็อตอยู่ในห้องน้ำนะครับผมนะ ฮ้อนหลายเว้ย ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยเว้ยโอ้ย เมียหน่อยยามยางนะครับเบรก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 โอ้ยมันบ่เบรกครับพี่น้องเอ้ย มันบ่มีเบรกนะครับผมนะ ลองปั่นแบบไม่ต้องเปิดเทอร์โบดูนะครับว่ามันจะเฟี้ยวไหมนะครับผมนะมันจะเพี้ยวเผาไหมนะครับมันเปี้ยงแป้งไหมนะครับผมนะเบรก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  ตัวนี้ละเรียบร้อยครับผม โอเคครับผมเข่าโบนัสเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะนะ นี่เรียกกันนี่พี่น้องนี่ซิปสปินนี่อ่ะครับผม ชนะสูงสุด สองพัน เท่านะครับเนาะ ถึง สองพัน เท่านะครับ เหลือสองร้อยเท่าให้มันได้เถอะนะ <laughs> เต็มเกียร์ครับผมเขาเรียกว่าเอาชัวร์นะครับซิป free spin นี่เอาชัวร์นะครับ แตกเอาชัวร์ไปก่อนนะครับ เนี่ยได้ทุกรอบนะครับได้อยู่สองพันเอ็ดนะครับผม ดีกว่าเลือกตัวแพงแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับเนาะเออถ้าเลือกตัวแพงแล้วบ่ได้อีหยังเลยเด้บางเทียนะครับผมนะ อ่าถ้าเลือกกับตัวนี้ก็ถือถือว่า เล่นเอาชัวร์นะครับผมนะ เนี่ยก็ได้หลายอยู่เด้เนี่ยห้าพันแล้วเด้เนี่ย ได้หาได้ห้าสิบกว่าเท่าแล้วเด้เนี่ยอืมได้อีกครับผม ไปแปดร้อยสี่สิบนะครับผมนะ จบที่เท่าไหร่คือห้าพันแปดครับพี่น้องเอ้ยเกือบหกสิบเท่านะครับผมนะได้อยู่นะครับ แตกหมื่นเรียบร้อยครับผมแตกมาประมาณหกพันแล้วนะครับ ลองไปกันดูนะครับเผื่อมันจะเข้าดีนะครับเนาะ เออ บ้า <laughs> หิวนอนก็หิวนอนนะครับผมนะกลางคืนก็บ่ค่อยได้นอนนะครับ นอนยามมื้อเว้นนะครับ ดันมาฮ้อนอีกนะครับยามมื้อเว้นก็ฮ้อนฮ้อนนะครับ ที่ฮ้อนหยังกระโดดกระเดี่ยวอุ้ยข่อยละเสียงนะครับพุ่นเนาะ ฮ้อนเปียดเลยนะครับผมนะ สวยงามบางนี่เท่าไหร่เก้าร้อยแปดสิบ โอ้ยเกมนี่ถ้าไม่ได้เต็มหน้ามันก็อุ้ยคุยางดวงครับอีหลีเลย แต่ตอนนี้ก็มีกำไรอยู่นะครับผมนะ ได้กำไรขึ้นมาอยู่นะครับปันปันไปปันมาก็ได้กำไรอยู่นะครับ เอาแล้วไงจังหวะนี้ว่ายังไง บ่มาครับพี่น้องนะ เอา เกมหัวถึกถึกวาซานนะ เอาละเบรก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 โอ้ยมันบ่มีเบรกบ่เดี๋ยวนะ <laughs> มันบ่เบรกให้ข่อยเลยมันเลียนกายตลอดแหม มันเขาเรียกว่ามาให้เสียวซื่อๆเนาะครับเนาะ ที่ให้อีหลีได้มาให้ข่อยเสียวซื่อนะครับผมนะ โอ้ยฮ้อน โอ้ยเรามีแอร์คือจากชาวบ้านชาวเมืองเขาดูเนี่ยข่อยสินอนเฮ็ดอยู่ในห้องเบิดมื้อยังค่ำเลยเนี่ยนะครับผมนะ stream พร้อมนะครับผมอือ ประเด็นมันอยู่ในห้องบ่ได้นะครับผมมันเอามันฮ้อนเพราะปันเตาอบพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้ห้องแหมห้องข่อยนอนแหม โอ้ยห้องเอาฮ้อนคักอีหลีนะครับผมนะ อ้าปากปะงาบปะงาบปะงาบอยู่นะครับตื่นนอนขึ้นมานะครับผมนะคอแห้งคอแหบคอแห้งเบิดนะครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะครับเนาะ เอาเอาปั่นไปปั่นมาคือหายไปเรื่อยๆละบาดที่นี่ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังครับผมกำลังมีกำไรอยู่นะครับเนาะ ปั่นหายปั่นหายวะนี่แหม ว้ายมันจังไหนวะ อืม โอ้ย เบา <laughs> หิวนอนแล้วเว้ย หิวนอนก็หิวนอนนะครับร้อนก็ร้อนนะครับเอ้าก็เอ้าแห้งแห้งนะครับ เอาแล้วไงจังหวะนี้ลงเลยไม่เอ่ยลงเลยไม่เอ่ยอุ้ยเห็นทหารครับพี่น้องที่ลงอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย แรงดันมันไม่พอนะครับเนาะ เอาคือปั้นหายปั้นหายระบาดที่นี่ ปั้นหายเรื่อยๆได้บาดที่นี่ เอาคือเป็นแนวนี้เนาะบาดนี่ เอา <laughs> เอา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  เอา เฮ้ยปั่นหายปั่นหายเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง โอ้ยหอนเอาอีหลี scatter มัน fix แถวนะครับแถวสองแถวสามแถวสี่นะครับเนาะ ถ้าบ่ fix ไอ้ ถ้าไม่ fix แถวไอ้ fix แถวนี่ก็ดีอยู่นะครับผมนะ เอาแล้วไงจังหวะนี้เบรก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  <laughs> โอเคครับผมเข่าครับผมมาเดี๋ยวใบนี่เดี๋ยวขอขอวัดใจไปเลยนะครับผมนะหก spin ครับพี่น้องนะจัดกันไปเลยครับผมหก spin นะครับมา ชนะสูงสุด สามพัน เท่านะครับ หัวสักสองร้อยเท่าก็พอแล้วไป ไม่ต้องเอาหัวสามพันหรอกนะครับผมนะ ได้เท่าไหร่ก็ดีใจเบิดนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาพันสี่เนาะครับเนาะ ดีกว่าเรียกตัวแพงแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับอีหลีเลยพี่น้องเรียกตัวแพงแล้วมันบ่ได้บ่ค่อยได้อหย่างอีหลีเลย เกมหัวถึกๆ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวครับผมเรียกตัวแพงมันก็จะเป็นอย่างนี้ดีเองนะครับได้พันหาเองนะครับผมนะ โอ้ยพอเศร้าเลยครับผมพี่น้องไงพอแล้วครับผม ทุน สี่พัน ก็บวกมาที่ ห้าพันสี่ นะครับก็เอาละนะครับผมนะ ก็ไม่เปิดเทอร์โบก็ประมาณนี้นี่เองนะครับก็เข่าอยู่นะครับผมนะ ไปได้แล้วก็ไปหาเหรียญเนื้อใหม่กันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ห้อนหลายนะครับขอราดน้ำจักหนึ่งขันก่อนนะครับไปไปไป